มันจะย้อนตามสวนนะ
ไป
นั่งเรือค่ะนั่งเรื
เพราะว่าตั้งใจว่าจะไปตรงนั้นอยู่
อ
ได้เลย
ว้านี่
เคยไปครั้งหนึ่งแต่ว่า
เรือเราจะกลับ
ขนมต้นมณี
มากับครู
นี่เราไปแยกนี้ค่ะ
โอ้นะครับ ไม่แน่ถ้าบุญบารมีเรา
นี่ตลาดนี้หรือเปล่าคะ
เขาอยากให้เราไป
สวนน้ำตาลบางเละ อ๋อนี่พ่อนี่ตลาดนี้ค่ะบางเละนี่ค่ะ
ค่ายบางกุ้งวัด
บางกุ้งเนาะ
ค่ายบางกุ้ง
อ๋อ โอ้คุณยายขายกี่บาทคุณยายกี่บาทน่ะ ฮะ4 แพ็ค 100จ้ะ เหมือนกันกับข้างนั้นแล้วพ่อ4 แพ็ค 100เนี่ยเราจะไปตลาดตรงนี้ค่ะ
เราซื้อของฝากที่นี่แหละ
นี
เนี่ยน้ำตาลแบบนี้ของแท้เลยครับเคี่ยวเห็นเลยนะ
่ ค่ะ
บางเละนี่เหรอ
จ้ะ
ใช่เป็นสวนน้ำตาลทำแบบเขามีเตาตาลเคี่ยวเลยเคี่ยว
เดี๋ยว ขอ
เราขึ้นไปไหม
ให้เห็น
ขึ้นหน่อยนะคะ
ขึ้นได้ไหม
ได้เขาให้ขึ้นประมาณ10 นาที
อ๋อ10
นี่
เอาได้ค่ะ10
นาที
คือที่เขาแนะนำมาใช่ไหมที่ทานน้ำตาลสดที่เตาตาลนะ
นาทีได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
จ้า
นี่แหละ
ต้อง
ที่เขาแนะนำ
นี
อ๋อไป่
ไปค่ะไป
แค่
บางเละ
นาทีได้
บางเละ
แล้วก็ช้อปปิ้งอะไรก็ได้
อืม
แล้วก็มีเตาน้ำตาลด้วยแล้วก็มีน้ำตาล
<laughs>
แค่ดูไป
สดฟรี
เอาเข้าไป
กี่นาทีนะ10 นาที
ประมาณสัก10 นาที
10 นาทีนะคะ
10 นาทีอ้าว